ได้มาชามแรกเอ้ยพิเศษแน่นอนแล้วชามขนาดนี้
ธรรมดา พิเศษของคุณก็คือหนักนะ
ต้องสองมือธรรมดาชามนี้
เออ พิเศษชามไหน ก่อนที่เราจะเดินทางขึ้นไปถึงถึงบ้านบีล็อกก็จะมีก็เจอร้านก๋วยเตี๋ยวที่
ไปต่อ จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ทางผ่านนี่พอดีเลย
ทางผ่านเราสองคนนี่ก็เป็นคนที่เห็นแม่น้ำลำธารไม่ได้เหมือนกันนะ
มันเย็นนะมันสบายมันผ่อนคลายนะ
แน่ใจนะว่านี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวอะสั่งอะไรไปครับ
บะหมี่ต้มยำครับน้ำเย็นมากเลย
เปิดทุกวันใช่ไหมคะ
เปิดทุกวันครับ
ไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุดยกเว้นวันที่พาตาไปหาหมอ
นี่พิเศษคือนี้
เข้าใจผิด
กระมังนี้พิเศษ
นี่ นี่นี่อันนี้
และดูธรรมดาของฉัน
อันนี้คือธรรมดา
บะหมี่ต้มยำธรรมดาชามไหน
ธรรมดาชามนี้
พิเศษชามไหน โอ้ดูสีหมุนสักสักหนึ่งแพลนมีอะไรมั่งอ่ะนี่ก๋วยเตี๋ยวธรรมดาของเรา
อุ้ยหมูบะช่อชิ้นใหญ่ๆนะ อืม
อันนี้คือหมูเด้ง
อืมมีลูกชิ้นมีกากหมู
ต้องปรุงเพิ่มปะ
ถ้าเป็นเขาเขาไม่ปรุงแล้ว
จริงเหรอ
มีหมูสับมีถั่ว นะ อืมอืม แล้วเส้นที่นี่ลวกได้ดีมากเลยอ่ะ อื้อหือดูดิ แล้วเส้นเขาสีสวยด้วยอ่ะ
เนาะลวกดีนะเส้นอะ
อืม
บะหมี่นี่เวลาถ้าลวกถ้าลวกดีๆนี่เอาเรื่องนะ มันอยู่ที่การลวกด้วยนะ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำแกไม่ได้หวานเจี๊ยบเกินไปอะ
ไม่ได้หวานเจี๊ยบ
กลมกล่อมบริการดีเจ้าของน่ารัก
บริการดีนะ
ให้บริการไวอากาศดีเป็นธรรมชาติขอให้ปังๆขอให้จงเจริญค่ะ